แผ่บุญกุศลนะครับ แล้วก็ YouTube ช่องของผมนี่ไม่ได้ตัดต่อนะ ผมไลฟ์สดล้วนๆ เลย เวลามันก็ 3 นาที มันจะไม่เหมือนคลิปชาวบ้านเขานะ คลิปชาวบ้านเขาจะมีเวลา 15 นาทีใช่ไหม ของผมโทรศัพท์ผมบันทึกได้แค่ 3 นาทีเอง ก็เลยมันอาจจะช้าหน่อย Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่พระอริยปัจเจกสัมมาสัมโพธิสัตว์ทุกๆ พระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สภาเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน องค์บรมพรหมทั้งสามโลกนี้ ให้พ้นทุกข์มีความสุข Nibbānapaccayo hotu. จงมารับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิต ศีลจิต ปัญญาจิต สมาธิจิตครั้งนี้ Sammā sammā namo buddhāya. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์ปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ องค์ปู่ฤาษีนารอง องค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงเหล็ก องค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงไพร ครูอาจาริยะ ครูบาอาจารย์ ขอสภาเทวาสภาเวสี ที่ปกปักรักษาครูอาจาริยะและครูบาอาจารย์ ครูบิดามารดาของเจ้า ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สภาเทวาสภาเวสีที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ให้พ้นทุกข์มีความสุข Nibbānapaccayo hotu. Sammā sammā namo buddhāya. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา สภาเทวาสภาเวสี ธาตุขันธ์สี่ ดินน้ำลมไฟอากาศ และองค์ผีบ้านผีเรือน องค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ยักษ์นาคคนธรรพ์ กงคุด องค์อินทร์ทั้งหลาย จงมารับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่กุศลจิต ธรรมทานจิต ศีลจิต ปัญญาจิต ที่ข้าพเจ้าสำเร็จบุญครั้งนี้ด้วยเถิด ให้พ้นทุกข์มีความสุข Nibbānapaccayo hotu. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกอบายภูมิ เปรตเจ้ากรรมนายเวรของเจ้า ขอเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรอย่าได้บดอย่าได้บังทางเดิน Sammā sammā namo buddhāya ของข้าพเจ้า ขอเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรจงมารับส่วนบุญที่ข้าพเจ้า แผ่กุศลจิต ธรรมทานจิต ศีลจิต ปัญญาจิต สมาธิจิต ทุกอบายภูมิเปรตนี้ จงมารับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่กุศลจิต สมาธิจิต ปัญญาจิต ที่ข้าพเจ้าสำเร็จบุญครั้งนี้ด้วยเถิด ให้พ้นทุกข์มีความสุข Nibbānapaccayo hotu. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สภาเทวาภูมิ สภาเวสีภูมิที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของข้าพเจ้าทุกๆนามทุกๆตนที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดี จงมารับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่กุศลจิต ธรรมทานจิต ศีลจิต ปัญญาจิต สมาธิจิตครั้งนี้ ให้พ้นทุกข์มีความสุข Nibbānapaccayo hotu. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์บรมครูครูบาอาจารย์ของเจ้า ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามาและครูบาอาจารย์หรือองค์ปู่ฤาษีของประเทศไทยนี้ จงมารับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่กุศลจิต ธรรมทานจิต ศีลจิตที่ข้าพเจ้าสำเร็จบุญครั้งนี้ ให้พ้นทุกข์มีความสุข Nibbānapaccayo hotu. สาธุ เราก็จะเหลือประมาณอย่างนี้นะ เป็นการสวดเสร็จแล้ว สมาธิต่อแล้วก็สวดอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้เนาะ แล้วก็มาตรง ทุกครั้งที่สวดมนต์ก็จะเอามาไว้อย่างนี้ แล้วก็เวลาก็เหลือ 10 วิ แล้วก็บันทึกได้แค่ 5 นาทีเอง แล้วก็ต่อไปนี้ผมจะปิดไฟ